จากวิกฤตการณ์ของสังคมไทยในปัจจุบันที่พบว่ามีมหันตภัยมากมายที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง ไม่เว้นแม้กระทั่งด้านการศึกษา ดังเช่น ปัญหายาเสพติด เด็กติดเกม การใช้ความรุนแรง เด็กมีความเครียด เด็กถูกผลักเข้าสู่โลกออนไลน์โดยขาดฐานความรู้และความจำเป็น เป็นต้น ซึ่งปัญหาดังกล่าวได้แผ่วงกว้างจากสังคมเมือง สู่สังคมชนบท โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ภายใต้การบริหารโดย ดร.วิภา บานเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งจะปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้เข้ามาสู่รั้วโรงเรียนไม่ได้ จึงได้ระดมความคิดจากทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหามาตรการ วิธีการ รูปแบบต่างๆ โดยได้น้อมนำหลักทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักคิดและแนวทางในการทำงานที่ว่า เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ทั้งนี้เพื่อให้ลูกหลานนักเรียนชุมชนประชาสามัคคี เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เปี่ยมด้วยความดี และเพื่อเป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดี จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สร้างสรรค์คนดีสู่สังคมขึ้น และกิจกรรมในโครงการนี้ที่มุ่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ธนาคารความดีดิจิทัล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 2. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีสู่สังคม 3. เชิดชูเกียรตินักเรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นแบบอย่าง การดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สร้างสรรค์คนดีสู่สังคม ใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบก้าวร่วมร่วมก้าว 9 Step Do Together ดังนี้ 1. ร่วมสร้างวิสัยทัศน์ในขั้นตอนนี้ จัดให้มีการสร้างความตระหนักเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ กำหนดเป้าหมายทิศทางเดียวกัน มุ่งสู่การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สู่การสร้างคนดีสู่สังคม การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ความดี ความสุขสู่ชีวิตจริง ที่มีคุณภาพในอนาคต 2. ร่วมจัดการวางแผน ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการทำข้อมูลพื้นฐาน สภาพปัจจุบันปัญหา ความต้องการจำเป็นตามบริบทของสถานศึกษา จัดทำป้าย QR Code นักเรียน กำหนดความดีและเกณฑ์การประเมิน จัดทำฐานข้อมูลและระบบการประเมินออนไลน์ Google Form ธนาคารความดีดิจิทัล 3. ร่วมสร้างแกนนำ ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษารับผิดชอบ ดูแลช่วยเหลือพัฒนา สะท้อนผล รายงานข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มอบหมายภารกิจการประเมินความดีนักเรียน เมื่อพบเห็นนักเรียนทำความดีแล้วประทับใจ แต่งตั้งผู้ปฏิบัติการลงคะแนนผลการประเมินแทนกรณีที่เป็นผู้ประเมินอื่นๆ แต่งตั้งทีมงานผู้ให้ความรู้ อบรม ฝึกฝน บ่มเพาะด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 4. ร่วมทำการอบรม ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการประชุมชี้แจงวิธีการดำเนินงานและการประเมินให้ผู้ประเมินที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ การประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามโครงการให้นักเรียนได้ทราบและเข้าใจให้ชัดเจน การอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ตามความจำเป็น 5. ร่วมชื่นชมประเมิน ในขั้นตอนนี้จะให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมประเมินความดีของนักเรียน ผู้ประเมินอื่นๆร่วมประเมินโดยบันทึกลงแบบฟอร์มกระดาษแล้วส่งให้ครูประจำชั้นบันทึกคะแนนลงระบบแทน ครูประจำชั้นดำเนินการประเมินนักเรียนในระดับชั้นของตนเองทุกคนและทุกข้อบันทึกคะแนนลงในระบบ นักเรียนประเมินตนเองในวันสุดท้ายของเดือนแบบฟอร์มกระดาษแล้วส่งให้ครูประจำชั้นบันทึกคะแนนลงระบบ 6. ร่วมดำเนินคัดสรร ในขั้นตอนนี้จัดให้ผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ดูแลระบบธนาคารความดีดิจิตอลประมวลผลคะแนนนักเรียนประจำเดือน ผู้รับผิดชอบโครงการจัดทำบันทึกข้อความรายงานผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาทราบและพิจารณาดำเนินการต่อไป จัดทำประกาศนักเรียนคุณธรรมดีเด่นประจำเดือนและมอบเกียรติบัตรรางวัลครูประจำชั้นครูที่ปรึกษานำผลคะแนนของชั้นตนเองมาวิเคราะห์และคิดค้นนวัตกรรมวิธีการพัฒนาต่อไป 7. ร่วมกัน PLC ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการร่วมกัน PLC รับฟังเสนอวิธีการพัฒนา ให้ข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการประเมิน ค้นหาสาเหตุแห่งปัญหา หาแนวทางแก้ปัญหา เติมเต็มส่วนที่เป็นปัญหาของนักเรียน ครูประจำชั้น ครูที่เกี่ยวข้องนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนานักเรียนรายบุคคล 8. ร่วมยินดีผลรายงาน ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการรวบรวมสรุปประเมินผลและรายงานโครงการ ผู้รับผิดชอบโครงการผู้ดูแลระบบธนาคารความดีดิจิทัล ประมวลสรุปคะแนนนักเรียนประจำปี จัดทำประกาศนักเรียนคุณธรรมดีเด่น เด็กดีศรีชุมชนประชาสามัคคี และมอบเกียรติบัตรรางวัลทุนการศึกษา เชิดชูเกียรติสื่อสารประชาสัมพันธ์ภาพความสำเร็จและนักเรียนคุณธรรมดีเด่นให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทราบ 9. ร่วมสืบสานเด็กดีสู่สังคม ในขั้นตอนนี้จัดให้มีการสร้างอุดมการณ์ร่วมสืบสานสังคมที่พึงประสงค์คือ สังคมแห่งความดีสู่วัฒนธรรมองค์กร ร่วมพัฒนาวิชาชีพ โดยการจัดการความรู้ค้นหาวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice เสริมสร้างขวัญกำลังใจสร้างจิตสำนึกในการพัฒนาสู่การสร้างเด็กดีสู่สังคมให้ยั่งยืน โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมการเสริมสร้างการทำความดี เพื่อสร้างคนดีสู่สังคม ด้วยกิจกรรมธนาคารความดีดิจิตอลที่มีการดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ดังที่กล่าวมานี้ จะเป็นกลไกที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ที่สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาผู้เรียนที่เป็นบุตรหลานของโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ให้มีคุณภาพด้านคุณธรรม จริยธรรมได้เต็มตามศักยภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างเด็กดี มีความรู้ คู่ทักษะงานอาชีพ อยู่อย่างปลอดภัยบนวิถีความพอเพียงอย่างยั่งยืน ปรัชญาโรงเรียนที่ว่า การศึกษาทำให้ชีวิตอยู่ดี มีสุข คำขวัญ การศึกษาดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูสถาบัน เอกลักษณ์ มารยาทดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี มีอนามัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ค่านิยมหลักขององค์กรประชา อันได้แก่ P Professional ความเป็นมืออาชีพในการทำงาน and Participation การมีส่วนร่วม R Ready to Change พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง พัฒนา และสร้างโอกาสทางการศึกษา A Ability Development มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง C Creative Innovation สร้างสรรค์นวัตกรรม S Honesty โปร่งใสตรวจสอบได้ A Ability Technology มุ่งใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน S Safety อยู่อย่างปลอดภัย
นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น 4S ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 อันได้แก่ Smart Area บริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ Smart School สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ Smart Teacher ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้แบบมืออาชีพ และ Smart Student ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน และที่สำคัญที่สุด คือการสร้างคนให้เป็นคนดีนั้นสำคัญที่สุด ดังที่ท่านพุทธทาสภิกขุกล่าวว่า คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง